ความงดงามของชีวิต ที่มัน ล้อมรอบตัวเราอยู่ในบ้านเล็กในป่าใหญ่ ที่มันเต็มไปด้วยความ ความเป็นธรรมชาติ ที่เรากำลังสัมผัสกับ ความ สวยงามของ ของป่า ที่ถูก เก็บซ่อนไว้ ในบริเวณ บ้านของผม ความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับความสวยงาม ของ ต้นไม้ ธรรมชาติ สายหมอกที่โรยตัวลงมา กับธรรมชาติที่มันค่อนข้างจะ ลงตัว และเป็น สวนป่า ที่โอบกอดบ้าน ล้อมรอบธรรมชาติไว้ด้วยถ้ำ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ของ ธรรมชาติอย่างแท้จริง ที่เบื้องหน้าก็คือถ้ำ ที่เราใช้สำหรับการ จูนจิตหรือการต่อวงจรของความสำเร็จ ของชีวิตผ่านจิตใต้สำนึกของเรานั่นเอง นี่คือส่วนหนึ่งของถ้ำ ที่ เก็บความทรงจำของความ มหัศจรรย์ที่ผมได้สัมผัสกับตัวเองที่ภูเขาหิมาลัย แล้วก็กลายเป็นความทรงจำของถ้ำ ให้เราได้สัมผัสกับความสวยงามของ ธรรมชาติในขณะนี้นั่นเอง แวดล้อมด้วยน้ำตก สายหมอก ที่มัน ซ่อนตัวอยู่ใน บ้านเล็กในป่าใหญ่ ที่เป็นที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงาม เมื่อต้องกับแสงตะวันในยาม ในยามบ่าย ชีวิตที่มันกำลัง ทำให้เรารู้สึกถึงความ ลึกซึ้ง ดื่มด่ำกับตัวเราเองอย่าง แท้จริง